สถานการณ์ของแม่น้ำโขงปัจจุบัน พบว่าระดับน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลง และส่งผลกระทบต่อคนลุ่มน้ำที่อาศัยระบบนิเวศเหล่านี้เป็นอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงของระบบน้ำทำให้การหาปลามีความยากลำบากขึ้น ในขณะที่ตามสภาพความเป็นจริงแล้ว ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปจนกระทั่งปลายเดือนพฤษภาคม จะเป็นช่วงที่ระดับน้ำโขงลดลง และเป็นช่วงที่ปลาจะขึ้นมาวางไข่ แต่ทุกวันนี้ชาวบ้านพบว่าน้ำโขงขึ้นลงแบบผิดปกติแบบวันต่อวัน
น้ำเปลี่ยนแปลงเลยบ่ครับ มันสาเหตุเกิดขึ้นมาจากเขื่อนครับ ของประเทศจีน เขาลงทุนสร้างเขื่อนหลายทั้งนั้นเขาปล่อยน้ำมาขึ้นทั้งพี่บัด
ปกติแล้วมันสิลดลงหลายกว่านี้นะครับน้ำโขงแต่สมัยนี้มันสิมีเขื่อนมีการกักน้ำอยู่ส่วนบนของน้ำโขง ก็เลยทำให้น้ำโขงนี่ บ่เป็นปกติคือสมัยโบราณเฮานะครับ บกลงก็ยังบกลงบ่เต็มที่นะครับคือคือการหาปลานี่น้ำโขงมันต้องบกลงไปกว่านี้นะ จะสิหาปลาได้ดี
กลุ่มชาวบ้านที่ประกอบอาชีพประมง ต้องปรับตัวกันใหม่ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการหาปลา จากในอดีต ที่การหาปลาจะมีฤดูกาลเป็นตัวกำหนด ว่าจะใช้เครื่องมือแบบไหนในการหาปลา ทว่าในปีนี้ วิกฤตของระดับน้ำในแม่น้ำโขง ที่ไม่ลดลงไปเหมือนเดิม อีกทั้งมีการขึ้นลงไม่แน่นอนในแต่ละวัน ทำให้แก่งดอนที่เคยโผล่ในช่วงเดือนนี้ กลับกลายเป็นลานหว่านแหของชาวบ้าน ที่แอบหวังว่าปลาจะขึ้นมากินตะไคร่น้ำ
เป็นไปได้บ่ อยากให้หยุดการสร้างเขื่อน ซึ่งบ่ดีเนี่ยมันกระทบ สิ่งแวดล้อมมันก็บ่กระสูนไปแต่ละอย่างแต่ละอย่างน้ำคือน้ำนี่แหละขึ้นบ่บกจักเทื่อนี่ แล้วมาแซงกระถ่วมปลูกของกระถ่วมมันก็บ่ได้กินมันคือเสียหายหลาย หลายอย่างนะเสียหายบ่คือแต่เก่าแต่ก่อนแต่เก่าแต่ก่อนนี่โอ้ยอุดมสมบูรณ์ การทำมาหากินก็สะดวกแต่ว่าการซื้อการขายบ่สะดวกแต่ว่ามันก็อยู่ได้แต่กี้เรื่องนี้ หาก็ง่ายเงินหายังง่ายแต่ว่ามันหัก มีการบีบบังคับ ทั้งน้ำทั้งโขกเขามันนั่นทั้งดินทั้งดอนมันหมดหลายอย่างนะ
การเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศแม่น้ำโขงในครั้งนี้ นอกจากสร้างความประหลาดใจต่อคนลุ่มน้ำเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นปีแรกที่ระดับน้ำไม่ลดลงในระดับที่เคยลด และที่สำคัญคือความวิตกกังวลต่ออนาคตลูกหลาน ซึ่งจะเติบโตไป พร้อมๆกับการหลากไหลของแม่น้ำโขง แม่น้ำที่เคยหล่อเลี้ยงพวกเขา ซึ่งในอนาคต ยังไม่แน่นอนว่าพวกเขาจะดำรงชีวิตอย่างไรดี ในชะตากรรมที่พวกเขาไม่ได้กำหนด ต่อสถานการณ์วิกฤตที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวัน อย่างเกินปัญญาชาวบ้านจะคาดการณ์